งั้นเรามาสรุปแล้วกันนะครับในการรีวิวเกี่ยวกับการเดินทางมาสู่เกาะล้านว่ามีวิธีการเดินทางแบบไหนบ้าง
Let me be your boo, the one you talk to, the one you keep on calling your baby. Let me be your one, the one you can trust, the one you want take home to your mama.
เราจะพาเดิน อันนี้เราเดินมาในส่วนของท่าเรือที่เป็นเรือสปีดโบ๊ทเลยนะ ตอนนี้น้ำลงนิดนึงนะครับ ลมก็พัดเย็นสบายครับ ก็จะมีคลื่นเป็นปกตินะครับแบบนี้ เรามาดูท่าเรือครับ อัปเดตท่าเรือปัจจุบัน อันนี้เพิ่งสร้างใหม่นะครับเนี่ย เพิ่งสร้างใหม่สำหรับเรือสปีดโบ๊ท สร้างใหม่แค่ไหน <laughs> ไม่แน่ใจว่าสร้างนานยัง เรามายืนอยู่ตรงท่าเรือที่เป็น เดินทางแบบว่าสปีดโบ๊ทเลยนะครับ ก็จะเป็นเรือด่วนด่วนสมใจอะครับ แล้วก็การนั่งมันก็อาจจะ ไม่ได้นิ่มเหมือนเรือสองชั้น อันนั้นมันจะมาแบบช้าๆเนิบๆมานะครับ แต่เรือด่วนก็จะมาแบบฝ่าคลื่นลมแรงนิดนึงก็จะกระแทกปะทะ เรือนิดนึงนะครับ แต่ก็คนขับมีความเชี่ยวชาญครับ ก็ปลอดภัยครับ ไม่เคยมีอันตรายใดๆนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ150 บาทต่อคน ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นท่าเรือที่เรือสองชั้นนะครับ แต่ก่อนจะไม่มีโป๊ะเรือหรือว่าท่าเทียบเรือตรงนี้ให้นะครับ ก็เพิ่งมาสร้างเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ประมาณ 7 กิโลครับ จากพัทยามาเนี่ย เราก็จะเห็น ตึกนะครับของทางเมืองพัทยาไกลๆ ก็เดินทางจากท่าเรือที่เป็นแหลมบาลีฮายมาประมาณ 6 หรือ 7 กิโลครับ เรือ เฟอร์รี่เดินทางมาประมาณ 40 นาที ก็จะมาจอดเทียบตรงท่าเรือตรงนี้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้มีให้บริการที่สะดวกขึ้น เป็นอีกหนึ่ง choice ช่องทางที่ผู้โดยสารเลือกได้ว่าจะไปเรือสองชั้นแบบนั้น ที่เราเห็นตรงนี้ครับ นี่อันนี้คือเรือสองชั้นเป็นเรือเฟอร์รี่ครับ ค่าบริการ 30 บาทต่อคน ใช้เวลาเดินทางประมาณ 40 นาทีก็มาถึงที่เกาะนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเรือสปีดโบ๊ท ก็ อันนี้ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีก็ถึงแล้วนะครับ ถ้าใคร ยังสนุกสนานชอบความรวดเร็วก็เลือกเรือสปีดโบ๊ทได้นะครับ ปลอดภัยเหมือนกันครับ เพราะว่าคนขับก็มีการอบรมอย่างดีนะครับ ไม่เคยมีอันตรายแต่มันก็อาจจะต่างกันนิดนึง เพราะว่ามันวิ่งด้วยความเร็วแล้วก็ฝ่าคลื่นแรงมาครับ ค่าโดยสารต่อหัวประมาณ 150 บาท แต่ถ้าเรามีกรุ๊ปมีจำนวนคนเยอะก็อาจจะเหมาลำไปเลยก็ได้ครับ ให้บริการก็เป็นช่วงกลางวันนะครับ ถ้าหลัง6 โมงเย็นไปแล้วเนี่ยไม่มีการ โดยสารนะครับ วันนี้เป็นการรีวิวในส่วนของการเดินทางโดยเฉพาะ ของการสัญจรไปมาระหว่างเกาะล้านกับพัทยา ถ้าหน้าเรือมันก็จะกระแทกนิดนึง อันนี้รอผู้โดยสารอยู่นะครับ มาครบแล้วดูความเรียบร้อยแล้ว ค่อย ออกเรือ พอดีมีลูกเรือที่มาคนสุดท้ายครับต้องรอหน่อย ก็แค่นี้ครับเรียบร้อยเลย เน้นความปลอดภัยเป็นหลักครับ เกาะล้านรีแลกซ์ทัวร์จำกัดนะครับ จุคนได้กี่คนล่ะครับ ได้กี่คนต่อลำหนึ่งครับ
รับแค่24แต่ว่าจะเป็นไซส์มาตรฐานไซส์ใหญ่
ไปแล้วครับไปแล้ว เรียบร้อยครับไปเรียบร้อยเดินทางครับ นั่งรอเรือก็จะมีศาลาตรงนู้นครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งครับก็จะเป็นตรงนี้ มานั่งรอเรือได้นะครับ ก็มีร้านอาหารร้านเครื่องดื่มด้วยนะครับ มารอจุดนี้ก็ได้นะครับ ก็จะมีที่พักในร่มเลย ตรงนี้ก็เย็นดี ก็รอบริเวณนี้ก่อนลงเรือนะครับ ก็จะมีเที่ยวเรือแต่ละรอบว่ากี่โมงกี่โมงนะ ถ้าใครมาถึงก่อนก็มานั่งพักตรงนี้ แล้วก็ซื้ออาหารเครื่องดื่มมานั่งดื่มนั่งทานตรงนี้กันก่อนก็ได้นะครับ คึกคักอยู่เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะ คือหลังโควิดแล้วครับตอนนี้นักท่องเที่ยวชาวจีนหรือคนไทยก็มาเที่ยวกันเยอะ บริเวณรอบๆที่ศูนย์รวมตรงศาลาพักร้อนตรงนี้ครับ ก็จะมีร้านค้าทั่วไปครับ มีทั้งขายเครื่องดื่มอาหารแล้วก็เสื้อผ้านะครับ เราเดินออกไปนิดนึงเลี้ยวซ้ายมือตรงหน้าปากทางออกเข้าไปนะ ก็จะมีเซเว่นครับ เซเว่นนี่มี2ที่ ส่วน มอเตอร์ไซค์วินครับ จะมีเหมาให้พาชมรอบเกาะก็ได้ครับ แต่เราจะเช่ารถไปเองก็ได้ครับ ก็น่าจะเริ่มต้นที่ 300 บาท หรือ 350 บาท ต่อคัน น้ำมันเติมเต็มถังนะครับ ก็เหมาเลยครับ ถ้าออกไปด้านนอกก็จะมีผู้ให้บริการเช่ารถมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านนอกครับ แล้วแต่เราสะดวกครับ จะไปลุ้นข้างนอกก็ได้ครับ อันนั้นอาจจะมีค่าบริการที่เป็นอีกช้อยหนึ่งให้เราตัดสินใจเองเนาะว่า สะดวกที่ตรงไหนนะครับ เราจะเช่ารถตรงนี้ไปเลยก็ได้ อันนี้ก็จะพร้อมนะครับ
เขามาเย็นแล้วพี่ลองรถ
เอาบัตรประชาชนไว้เปล่า
หนึ่งใบพี่
<laughs> ยื่นไปเลยเหรอ
เดี๋ยวขึ้นได้ต้องกลับครับเนี่ยพี่
ก็จะมีเอาบัตรประชาชนไว้แล้วก็จ่ายตังค์แล้วก็เมื่อคืนตอนที่เรากลับเนาะ
ใช่ ครับผม
อ๋อ
ราคาจริงๆมัน300แต่พี่มาเย็นแล้วไงลดให้เหลือ200
ที่เราเห็นรถกอล์ฟตรงนี้ รถกอล์ฟจริงๆก็จะมีให้เช่าด้วยนะครับ แต่นี้น่าจะเป็นจากทางรีสอร์ทโรงแรม เดี๋ยวไปดูข้อมูลเอา แต่ที่ดูคร่าวๆแล้ว มันจะเป็นชั่วโมงหนึ่งก็จะแพงอยู่เนาะ แต่ถ้าใครแบบว่ามาเป็นครอบครัว มันก็นั่งได้4คน6คนอะไรประมาณนี้ ก็เลือกนะครับได้นะครับ ว่าจะแบบขับสบายๆแบบนั้น หรือมอเตอร์ไซค์ก็เลือกเอา อ่ะโอเค ก็น่าจะรีวิวในส่วนของบรรยากาศเป็นเกาะล้านที่เกี่ยวกับการเดินทางเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่ท่าเรือแหลมบาลีฮายนะครับ ที่ฝั่งพัทยาใช่ไหมครับ แล้วจนไปถึงที่เกาะล้านบริเวณท่าเรือหน้าบ้านนะครับ ก็จะมีตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คหลัก ๆ ที่ก่อนจะลงเรือครับยังไม่ถึงเวลาก็มานั่งรอตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ก็ทางลงเรือไปทางนู้นนะครับ แล้วก็ส่วน ทางออกไปตามหาดต่างๆ หรือที่พักก็ออกด้านนี้นะครับ นี่เลยครับ เหมือนตรงนี้เป็นจุดนัดพบอะครับ เป็นศาลาพักร้อนที่บริเวณกว้างขวาง แล้วก็นั่งรอตรงนี้เลย รอลงเรือหรือว่ารอทางรีสอร์ทมารับก็ได้ครับ ตรงนี้ก็คือบริเวณท่าเรือหน้าบ้านนะครับ ยังไงก็เดี๋ยว EP น่าจะพอประมาณนี้ก่อนนะ เพราะว่าเป็นการแนะนำในเบื้องต้น รอติดตามโอกาสหน้าอีกทีหนึ่งครับว่าจะได้พาท่านผู้ชมมาชมอะไรบนเกาะล้านอีก หรือการท่องเที่ยวของทางเมืองพัทยา ก็จะเน้นเป็นลักษณะของการเที่ยวแนวทะเลนะครับ เป็นหลักแล้วกันนะครับ